วีระภุชงค์นะครับช่วยการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีนรัศมีวงกลมและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่3นะครับโอ้โหหยกนทีนี่เบียดถึงตัวตลอดเลยนะครับเป้าหมายนี่วงในแน่นอนเวลาจับนี่ดูว่าจะคีบได้เปรียบนะครับแต่ว่าภูฟ้าเองก็มียาฉีดมาแล้วนะครับเข็มแรก 30,000 บาท ถอยมาชกในเกมตั้งรับนะครับแต่ว่ามีหมัดซ้ายแข้งซ้ายนี่แหละครับคอยบวกอยู่มาดูกันที่วงในถ้าขวางไม่อยู่นี่ก็เหนื่อยนะครับเพราะว่าโอ้โหหยกนทีนี่เวลาจับนี่จับดูเหนียวแน่นแข็งแรงเลยครับ
ใช้พละกำลังกันเยอะมากครับยกที่3นี่ก็รูปเกมยังเหมือนเดิมนะครับเดินประกบในวัดกันที่เพลงเข่าครับยกนาทีลากขามาอ้าววงในขวางตีแม่แกก็ยกแกก็เสียบไม่หยุดเหมือนกันนะครับภูฟ้าพยายามกดตั้งไว้ก่อนแม่ต้องเก็บกันอาวุธให้อยู่ครับ
มาหยกนทีมาขยกเข้าไปโอ้ยขวาคนละแข้งในจับ ในเสียบหยกนทีภูฟ้า มาติดเชือกมาก่อนกลางเวที นี่ครับ
โอ้ เอาละครับดูว่าจังหวะนี้นะครับเริ่มจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับหยกนทีเบียดปล้ำในตีเข้าอย่างเดียวภูฟ้าพยายามจะออกแข้งต่อยหมัดแต่ว่าโดนเบียดถึงตัวนะครับตีนะครับมีหมัดนำไปด้วยนะครับหยกนที วงในล็อกตีเอาภูฟ้าพยายามจะไล่แขนสู้แต่ว่าทีต่อทีโดนต่อโดนแหละครับ
หยกนทีวันนี้แกมาดุจริงๆนะครับบวกศอกกันเดินเสียบไม่หยุดภูฟ้าพยายามจะมาจะผ่อนเกมหน่อยแหละครับเพราะว่าหยกนทียกนี้ก็ยังแรงอยู่ครับแม่ติดตัวอย่างเดียวเลยครับขวางไว้ใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการงัดทั้งคู่มาครับ มาซัดกันกลางเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับมาสมสโลแกนมวยมันวันศุกร์รายการมวยไทยที่คุณไม่ดูไม่ได้ครับเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มโอ้โหดูครับ นี่ไฟแดงอุบลน้ำเงินอมก๋อยเชียงใหม่โอ้โหดูครับมหามวยเก่งสองภาคแล้วครับมาเจอกันแบบนี้ก็สนุกเลยครับ
เอาละครับยังมีเวลานะครับให้กับภูฟ้านี่ไปถอยตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับเดินเบียดทำก็ทำได้ดีแต่ว่าโอ้โหมาชิงเดินก่อนแล้วครับหยกนทีแล้วก็ปล้ำในทำได้ดีด้วยดูนะครับจังหวะการล็อกการแทงภูฟ้าก็ไม่ยอมพยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีโต้ด้วยเกมการยกก็ถือว่ายังสนุกนะครับฝ่ายแดงนี่ทีมงานก็สั่งเดินตลอดนะครับโอ้บอกให้ติดตัวเอาไว้เบียดเข้าไป ภูฟ้าพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เกมการชกนี่ยังระทึกนะครับอีก2ยกที่เหลือนี่ได้เห็นอะไรดีๆกันแน่นะครับพักกันสักครู่
เด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเต้นรถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 0863557893 และบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทร 0860 ตอง2 ตอง 8 ขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่4นะครับมียาฉีดเพิ่มเป็น 60,000 บาทโอ้ออกมาชิงเดินเลยนะครับภูฟ้าไม่ถอยแล้วนะครับยกนี้มีแข้งซ้ายแรงๆนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกด้วยมาดูว่าหยกนทีเองก็ต้องพยายามล็อกเอาไว้ก่อนนะครับไม่ยอมให้ภูฟ้านั้นเบียดถึงตัวนะครับเอามาดูกันนะครับดูจังหวะชิงเดินอีกแล้วนะครับหยกนทีภูฟ้าตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
คู่นี้ดูแล้วนี่ใครเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินนี่จะออกอาวุธได้เข้าเป้านะครับอ้าวเดินอีกแล้วครับหยกนทีก็มาใช้ลูกแข็งแรงชนอย่างเดียวอ้าวตีเข้าไปครับภูฟ้าก็ตีคืนมาคีบไว้คีบไว้ยกมาวงในใครจะพละกำลังใครจะข้อแขนแข็งกว่ากันครับ
มาถึงตรงนี้สถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาอีกแล้วครับ คู่เปิดหัวของเรายกนาทีติดป้ายแต่ดูภูฟ้าครับแหมแกก็โต้ทุกเม็ดในยกใครยก ยกพร้อมๆกันเลย
โอ้โหวงในนี่ดูว่า หยกนทีนะก็ยังทำได้ดีกว่านะครับพยายามจะเบียดเข้าไปภูฟ้านี่ต้นยกนี่ออกมาเดินเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เอาพยายามจะไล่แขนสู้หยกนทีก็เดินชนตลอดนะครับโอ้ดูว่าวงในนะได้เปรียบอยู่ที่ภูฟ้าแล้วนะครับนี่นะครับก็ยังไม่ยอมนะครับมีหมัดมีศอกแล้วก็มีแข้งนี่ออกตลอดติดตลอดเหมือนกันครับ
คู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์มันต้องเป็นแบบนี้ครับมันต้องแม่นแบบนี้ครับเดินอย่างเดียวครับหยกนทีอ้าวภูฟ้าเด้งตีก่อนจากครับ โอ้โหวุ่นวายปั่นป่วนเลยครับมวยมันวันศุกร์ของเราครับ
นี่ครับมาขยับขยับใครออกก่อนใครออกก่อนขวากับซ้าย ในยกนาที ภูฟ้า หากดแขนไว้กดแขนไว้ก่อนโอ้ยติดมุมติดเชือกอ่ะมากลางเวทีกันต่อครับ
โอ้สถานการณ์นี้ก็ถือว่ายังไม่ตีจากกันนะครับภูฟ้าก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะเดินเบียดสู้ในด้วยนะครับมาถึงตอนนี้มาดูกันที่หยกนทีเวลาจับนี่กดลงมาแล้วก็กระทุ้งเข้าไปนี่มันเจ็บๆนะครับดูว่าได้เปรียบนะครับวงในเอาไม่สนแล้วครับตอนนี้มาถอยปล่อยให้ภูฟ้านั้นเดินเบียดเข้าหาโอ้โหแต่ว่าพอเข้าในก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับภูฟ้าก็ไม่ยอมนี่แหละครับพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีสู้ด้วยเกมการชกนี่เบียดกันสนุกเลยครับ
โอ้โหคู่นี้นี่จะจบลงแบบไหนครับสองภาคไม่พอแน่นอนครับ ยกนทีก้องฟ้าในช่วงท้ายปลายยก4ตี ตีก่อนจากครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นอัน5ได้เหนื่อย
ครับแล้วก็แผลแตกอย่างเมื่อสักครู่นี้รับไปเข็มละ500 บาทครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลขอบคุณบริษัทธนบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดครับรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทร 0860 ตอง2 ตอง 8รวมถึง JJ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้น JJ ครับ
เอาละครับสถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำเลยนะครับคู่นี้ออกมานี่โอ้โหแลกกันทั้งแข้งทั้งเข่าไม่ยอมดูว่าภูฟ้าก็เดินเบียดขยับเข้าไปเอาละครับเด้งตีนะครับโอ้เกมการชกนี่ถือว่ายังใกล้เคียงกันมากๆครับ
มันต้องแบบนี้ครับคู่เปิดหัวมันต้องแบบนี้ครับหยกนทีจติอุบลกับภูฟ้าโชติบางแสนใครจะได้รับการชูมือก็ยังน่าสนใจนะครับอ้าวแข้งมาแข้งคืนหมัดมาอ้าวดูใกล้ๆใกล้ๆมาลองกำลังกันหน่อยครับว่ามันนัวเนียนัวเนียมันใกล้เชือกใกล้เชือก มาเกี่ยวเชือกไม่ได้ครับมากลางเวทีครับ
โอ้ยอีก2 นาทีสุดท้ายครับมาบีบหัวใจบีบหัวใจเดี๋ยวดูครับโอ้โห ภูฟ้ามากินไปก่อน1แข้ง หยกนทีคืนโอ้ยคนละแข้งคนละแข้งเอ้ายัดไปหยกนที อ่ะมากลางเวทีกันต่อ
ดูว่าภูฟ้าเองก็พยายามจะเดินสาดแข้งได้สวยๆนะครับหยกนทีจะมั่นอกมั่นใจไปชกตั้งรับไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นี่แหละครับมาแต่ละเม็ดก็แรงๆเหมือนกันโอ้โห มาเป็นชุดเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกครับภูฟ้าเอาละครับมาดูกันนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
เหลืออีก1นาทีกับ20วิครับอยากจะทำอะไรต้องทำเลยนะครับเดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับนะครับ แข้งมาสวนหมัดยัดเข่าไปครับโอ้ยแม่เสียบเม็ดนี้ครับ
มานี่กองเชียร์มุมน้ำเงินครับมาทีมงานของเสี่ยโชติบางแสนเอ้าดูครับขยับเดินเดินเดินซ้ายซ้ายซ้ายไม่ออก ดูครับหยกนทีดักไป1ที โอ้โห อ่ะมาอีก ประมาณ40กว่าวิยังไงครับภูฟ้ามาตอนนี้ต้องคิดเร็วทำเร็วแล้วครับฝ่ายน้ำเงิน
ดูแล้วต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่พยายามจะเบียดเข้าไป ไม่ยอมนะครับหยกนทีล็อกเอาไว้ก่อนขวางเอาไว้ก่อนแทงแล้วก็คาเอาไว้ดูว่าจะเป็นงานหนักแล้วนะครับของภูฟ้าตอนนี้ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับ
ต้นยกนี่ทำท่าต้องบอกว่าได้ลุ้นเลยนะครับ แต่เบียดไปเบียดมาครับ โอ้โหทำออกอาการแผ่วนิดเดียวนะครับภูฟ้า ภาคที่2ครับเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปก็เป็นก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมครับเจอกับตาต้าเล็กกิยวนบ้านแท่นนะครับ ในพิกัดน้ำหนัก125 ปอนด์ ก็น่าชื่นชมนะครับนักสู้ทั้งคู่ครับทั้งหยกนทีแล้วก็ภูฟ้าเพราะว่าออกอาวุธกันตั้งแต่เสียงระฆังยกแรกดังขึ้นนะครับ เดี๋ยวมารอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม ชัยชนะจะไปอยู่ที่ไหนครับ จะเป็นการย้ำแค้นหรือว่าล้างแค้นครับ
<laughs> วันนี้ โอ้โหเปิดหัวแบบสุดมันแล้วนะครับตอนนี้ มุมแดงครับอาจารย์ศิลวุฒิชูมือให้ไฟแดงครับยกนาทีจาติ๊กอุบลครับนี่ครับวันนี้